อบต.บ้านค้อนะครับ ยู สิบสาม สิบสี่นะครับจะได้ฝึก การดึงบอล หนีตัวประกบนะครับ ซึ่งก็เทคนิคก็ ไม่ได้มากนะครับ มันเกี่ยวข้องกับ timing บอลนะครับ timing บอลก็คือการ เวลาสัมพันธ์กันระหว่างผู้ส่งและผู้รับนะครับ เริ่ม จะดึงบอลออกมานะครับ ช่วงฝึกซ้อมนะครับโค้ชจะเป่าพร้อมกันเพราะว่าเขาจะต้องดึงไปออกไปพร้อมกันนะครับออกไปฝั่งเดียวกัน นะครับ สังเกตการดึงบอลนะครับ ถ้าเขาไม่พร้อมก็จะไม่เป่านะครับเพราะว่าฝึก timing ด้วยนะครับ สังเกตการดึงนะครับ อาจจะให้แนวความคิดของเขาก็คือจะใช้ขอบ สตาร์ท ตรงที่แปรนะครับเป็นตัวดึงแล้วก็ ลากออกไกลนะครับ เทคนิคการดึงนะครับถ้าบอลถ้าบอลมาช้านะครับเขาก็จะดึงแรงนะครับถ้าบอลแรงเขาก็จะดึงเบาๆ เราจะฝึกการ แตะบอลหนีคู่ต่อสู้นะครับ อของยู สามสิบสี่อบต.บ้านค้อนะครับ ซ้ายขวานะครับแตะต้องได้ขนานนะครับ ดู timing นะครับเรา เราจะฝึก timing ให้เด็กตลอดนะครับถ้าไม่พร้อมเราจะไม่ส่งเพราะว่าเป็นการฝึก timing พร้อม ครับ เราจะให้เขาไว้ทางเดียวกันนะครับ ดู timing นะครับ อันนี้ได้ timing ได้การแตะบอลนี้ได้การเลี้ยงงอน ได้การส่งบอลด้วยนะครับ เราจำลองจากเด็กไปเล่นมานะครับมาแก้ไขนะครับ ขวาก่อนเด้อขวาตัวเองก่อน อันนี้คือ timing นะครับจะต้องรอนะครับต้องรอเพื่อน เราได้ล็อกบอลเราได้หลายอย่างนะครับถึกอันนี้ได้หลายอย่างนะครับ